ค่ะเรามีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คือมีเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะว่าเราสามารถจะดูสุขภาพของเส้นเลือดสมองของเราได้เพียงแค่การกระดิกนิ้วก้อย
อืม
คือถ้าใครกระดิกนิ้วก้อยได้เนี่ยหมายถึงว่าเส้นเลือดสมองเราดีคือฟังดูแล้วก็น่าสงสัยนะคะว่านี่เป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
อ๋อ เออ ครับ ครับ
ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบพร้อมกันนะคะ ในช่วงข่าวนี้จริงไหมกับคุณธัญพรสุวรรณรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเห็นข่าวขยับนิ้วช่วยเช็คเส้นเลือดสมอง ถูกโพสต์ถูกแชร์ถูกส่งต่อในช่องทางออนไลน์หรือไม่คะ มาร่วมคลายข้อสงสัยไขคำตอบไปกับข่าวนี้จริงหรือไม่กับดิฉันธัญพรสุวรรณรัตน์ไปร่วมค้นหาคำตอบ เรื่องนี้กันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุวัฒน์ศรีสุวรรณานุกร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ คุณหมอคะมีการแชร์ค่ะว่าแค่ขยับนิ้วก้อยได้นะคะ ก็เป็นการช่วยเช็คแล้วค่ะว่าเส้นเลือดสมองของเราปกติ ข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่คะ
ไม่น่าจะจริงเสมอไป เพราะว่าการที่เราจะขยับนิ้วได้ไม่ว่านิ้วไหนก็ตามเนี่ยมันจะต้องสั่งมาจากสมองเริ่มต้นที่สายตาสมองนะครับรวมทั้งสมองก็สั่งลงมาถึงตัวเซลล์ประสาทรวมทั้งไขสันหลังแล้วก็มาถึง กล้ามเนื้อที่รับผิดชอบตรงนี้ไปถ้าบอกว่า เป็น เช็คได้หลอดเลือดนี่คงจะไม่ได้จริงเสมอไปเพียงแต่บอกว่าสมองตรงส่วนที่ควบคุมตรงนี้แล้วหลอดเลือดตรงนี้มา มันดีอันนี้ถูกต้อง
สรุปว่าการขยับนิ้วตามคลิปได้นั้น ต้องประกอบไปด้วยการทำงานหลายส่วนในร่างกายที่เชื่อมโยงกัน ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าหลอดเลือดสมองมีความปกติ โดยคุณหมอยังได้แนะนำว่าไม่มีความจำเป็นต้องตรวจสอบความปกติของเส้นเลือดด้วยตัวเองค่ะ แต่หากเริ่มรู้สึกผิดปกติ ก็ควรรีบพบแพทย์ทันที
จริงๆไม่ได้แนะนำว่าจะจำเป็นจะต้องให้เราทราบเลยว่าภาวะหลอดเลือดสมองเราเนี่ยดีทั้งหมดเลย มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับเป็นโปรแกรม check up แบบอย่างนั้นสิ่งที่ได้ประโยชน์มากกว่าเราบอกว่าเราไปออกกำลังกายคุมอาหารควบคุมความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดแบบนั้นดีกว่านะกรณีที่อาจจะต้องไปเช็คเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องมีคล้ายๆมีอาการเตือนที่เป็นของโรคหลอดเลือด สมองนะครับอันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่าที่จะเริ่มต้นการสืบค้นว่ามันมีปัญหาของหลอดเลือดสมองอันนั้นจริงหรือเปล่า
ปัจจุบันนะคะเกี่ยวกับโรคระบบประสาทค่ะ คนไทยควรจะต้องระมัดระวังหรืออะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถ้าเราบอกว่าระบบประสาทเนี่ยอย่างแรกคือต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่โรคของ จิตเวชหรือเรื่องอะไรทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นโรคระบบประสาทนี้มันก็ต้องรวมทั้งสมองนะครับไขสันหลังรวมทั้งเส้นประสาทกล้ามเนื้ออะไรทุกอย่างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีอุบัติการณ์ต่างๆของโรคแตกต่างกันไปในแต่ละโรคแนะนำว่าหนึ่งนะครับเราต้องคอยสังเกตเรานะครับว่าเราร่างกายเรามีความผิดปกติอะไรไหมนะครับรวมทั้งเราก็จะไม่ต้องไปซ้ำเติมร่างกายให้เราแย่ลงนะครับเช่นการสูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะครับก็จะต้องควรจะงดไปออกกำลังกายนะครับทำใจให้สดชื่นมีความสุขทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจก็ดีไปด้วย
มีท่าที่บอกว่าทำอย่างนี้ค่ะ ก็จะช่วยเราป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยค่ะ
ข้อมูลมันอาจจะมีแค่ระดับหนึ่งดีที่สุดก็คงจะต้องร่างบริหารทุกส่วนนะครับของร่างกายที่มันคล้ายๆเป็นแค่ว่าการทำให้ มีการฝึกของสมองทั้งสองด้านของเราไปสลับไปมาเพียงแต่ว่าก็จะมีหลายวิธีอยู่นะครับที่อย่างน้อยเราก็ควรจะต้องเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆให้สมองมีการฝึก นะครับทั้งหมดทั้งข้อมูลผ่านเข้าทางสายตาให้มีการเชื่อมประสานในสมองแล้วก็ออกมาทางมือทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอันที่จะทำได้ถามว่าถ้าจะทำอันนี้ไป ก็คงไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่ามันจะต้องบริหารร่างกายส่วนอื่นด้วย
สรุปว่าแค่การขยับนิ้วได้นะคะ ไม่ได้บ่งบอกค่ะว่าเส้นเลือดสมองของเรานั้นปกติค่ะ มาร่วมกันหยุดโพสต์หยุดแชร์หยุดส่งต่อข่าวที่ไม่เป็นความจริงในโลกออนไลน์ด้วยกันค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยค่ะ อยากจะไขคำตอบนะคะ สามารถส่งข้อมูลมาให้ทีมงานของเราตรวจสอบได้ที่ tnn.checksure@gmail.com ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ